เอาละนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 279 กันแล้วนะครับ ทุกคนที่มีชื่อตอนว่า การเตรียมตัวก่อนสงครามตอนที่1นะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอีสานกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจลูกอีสานบ้ามังงะของผมกันด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เฮ้ พวกเจ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ พายกุ้งหากไม่รีบกิน มันจะเย็นเอาได้นะ ทำไมพวกเจ้า มีอาหารอร่อยขนาดนี้ ถึงได้พากันรีบร้อนออกมา ก็แค่ออกมาชมวิว ยังไงก็ตาม ลองดูที่สนามรบในอนาคต พวกเราเองก็พักผ่อนเพียงพอแล้ว เรายังไม่รู้เลยว่าการทดสอบครั้งที่สองคืออะไร คุณไม่คิดว่ามันแปลกๆหรอ ตามหลักแล้ว เนื้อหาของการทดสอบครั้งที่สองก็ควรปรากฏขึ้นมาแล้ว สิ่งเดียวที่จะเป็นไปได้ คือมันยังไม่มาถึง มา คุณหมายถึง มีใครบางคนจะมาเกาะเทพสมุทรหรอ ฉันรู้อยู่แล้ว ผู้อาวุโสปาดาวเป็นคนบอก นี่มันเรื่องบ้าอะไร อ๋อ สปริตฮอน ผู้คนของสปริตฮอนกำลังมา ว่าไงนะ แล้วเจ้าไม่กลัวหรอ มีสิ่งใดที่ต้องกลัว ฉันเคยบอกเจ้าแล้ว ยังไงเราก็มีผู้ช่วยที่เก่งที่สุด วันต่อมา พวกเจ้า รู้ไหมว่า ที่นี่คือที่ใด นั่นมันไม่ไร้สาระหรอ ไม่ได้เขียนไว้หรอกหรอ หน้าผาลิงหิน ฉันเคยได้ยินกษัตริย์เก่าของเมืองปลาดาวกล่าวว่า มีทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยม8แห่งอยู่บนเกาะโพไซดอน ดูเหมือนว่าไม่เห็นจะมีอะไรทิวทัศน์ก็ไม่เห็นจะดี ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ ของทิวทัศน์เราจะพูดกันอีกทีในวันหลัง อันที่จริง สิ่งที่เขาพยายามจะบอกก็คือ ที่นี่คือสนามรบของพวกเจ้าในอนาคต เจ้าน่าจะยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบครั้งที่สองอยู่สินะ จริงๆแล้ว ไม่เห็นจะสงสัย คุณไม่ได้แอบบอกฉันอย่างลับๆเรื่องของสปิริตฮอน ผู้แจ้งข่าว <coughs> ข้าว่าพวกเจ้า อาจจะประหลาดใจและเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่อ่ะฉันไม่ได้กังวลเลย ข้าทนเจ้ามามากพอแล้ว แต่เราไม่เห็นต้องกังวลใดๆใช่ไหม แล้ว ท่านผู้สื่อกลางล่ะ เจ้าคิดผิดแล้วผู้สื่อกลางจะไม่ลงมือทำอะไรทั้งนั้นอ๋อ แล้วเหตุผลคืออะไรงั้นหรอ เพราะเธอจะไม่ยอมทำลายสมดุล ความสมดุลที่แข็งแกร่ง หากจะให้เปรียบแล้วนั้นก็คือ ถ้าการต่อสู้ของสี่กองกำลังสามารถวัดได้ อำนาจการต่อสู้ของโลกจะถูกแบ่งออกเป็น10ส่วน ผู้แข็งแกร่งระดับ 99 3 คนที่อยู่ในระดับขอบเขตควบคุมดวงจันทร์ ได้ครอบครอง9ส่วน เอ๊ะ ขอบเขตควบคุมดวงจันทร์แข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวหรอ มันแข็งแกร่งกว่าที่เจ้าคิดไว้เสียอีก สำหรับคนธรรมดาผู้ที่แข็งแกร่งนั้นจริงๆแล้ว คือความหายนะ ผู้สื่อกลาง อยากจะลงมือ นางก็สามารถทำลายจักรวรรดิได้ แต่ปัญหาคือ เธอเองก็ไม่สามารถหยุดคนคนนั้นได้เช่นกัน ผู้เฒ่าเฉียน เองก็จะทำให้เกาะเทพสมุทรนองเลือด ข้าคิดว่าพวกเจ้าเอง ก็รู้จักกันดีว่าถังห่าวสร้างปัญหา ให้กับพวกสปิริตฮอน หรือแม้แต่ สังหารพระสันตะปาปาของพวกเขา ถูกไหม ถูกต้อง เหตุใดจักรวรรดิวิญญาณถึงไม่รีบฆ่าถังห่าว ก็เพราะว่า พวกเขาเองก็ไม่แน่ใจ ว่าถังเฉินยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ไม่มีใครสามารถต่อต้านความโกรธของสปิริตเขาได้ นี่คือข้อตกลงของพวกมัน ไม่เกี่ยวกับ ข้าหรือว่าเจ้า ถึงแม้จะต้องระมัดระวังเพื่อรักษา สมดุลแห่งความแข็งแกร่ง นี้ไว้ไม่ให้ถูกทำลาย เอ๊ะ และผู้คนที่อยู่เบื้องล่างก็ได้รับการสนับสนุนจากพวกเขา หลังจากนั้นใบมีดทุกใบ ก็ได้รับการขัดเกลาจากพวกเขา หากมีอันตรายก็จะได้รับการปกป้องเสมอภายใต้ปีกอันแข็งแกร่ง เช่นนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้าจะตระหนักถึงความรุนแรงของการทดสอบนี้ อย่าทำ เจ้า ก็แค่ทำให้คนอื่นหวาดกลัว ถึงผู้สื่อกลาง จะไม่สามารถช่วยได้แต่ก็ยังมีพวกท่านอยู่ใช่ไหม ฉันไม่เชื่อ เจ้าต้องเชื่อ แต่เขาพูดถูกใช่ไหม พวกเราเองก็จะไม่ลงมือโจมตีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เอ๊ะ เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ เพราะนี่คือบททดสอบของพวกเจ้า อันที่จริงแล้วพวกเราจะไม่ละทิ้งเกาะโพไซดอน แต่นั่นมันหลังจากเจ้าตาย เมื่อถึงจุดนั้นเราจะตัดการเชื่อมต่อจากเกาะลิงหิน ชีวิตและความตาย สำเร็จหรือล้มเหลวทุกอย่างจะมองเห็นได้บนเกาะนี้ เกาะลิงหิน นอกจากนี้หนิงหลงหลงและออสการ์บททดสอบครั้งที่สองจะแตกต่างจากพวกเจ้า พวกเขา ทำลายข้อต้องห้าม ของสาย support ผลกระทบ ที่ส่งต่อร่างกายนั้นรุนแรงมากกว่าที่คิดไว้ ภายใต้การรักษาของข้า อาการบาดเจ็บภายนอกมันไม่ใช่ปัญหา แต่อาการบาดเจ็บภายใน ไม่สามารถหายได้ในเวลาอันสั้น ข้าจึงไม่อยากให้พวกเขาทั้งสองเข้าร่วม พวกเจ้าก็ลองคิดเอาเองละกัน หากพวกเขาไม่เข้าร่วม สิ่งที่พวกเจ้าต้องเผชิญ คือไม่มีสายสนับสนุนสองระบบที่เข้ากันเป็นหนึ่งเดียว และเจ้าแห่งภูตของพวกสปิริตฮอนไม่ต่ำกว่าสองคน ฉันจะไป พูดจริงๆ อย่าเพิ่งทุบฉัน ฉันมีคำถามอื่น แล้วพวกเราสามารถขอความช่วยเหลือได้หรือไม่ นั่นเป็นคำถามที่ดี หากพวกข้าลงมือมันถือว่าเป็นการโกง แต่นอกเหนือจากนั้นไม่มีจำกัดใดๆ นอกจากนี้ไม่ว่าพวกสปิริตฮอนจะประสบภัยพิบัติใดๆในเกาะเก้าดาราหรือไม่ ก็จะไม่ส่งผลต่อการทดสอบ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ หากพวกสปิริตฮอนโดนราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกกลืนกิน จะถือว่าพวกเจ้าผ่านการทดสอบ เช่นนี้นี่เอง แล้วมันจะช่วยเราเหรอ พูดบ้าอะไรของเจ้า ผู้ชายคนนี้มีปัญหากับหัวสมองเหรอ เจ้าเพิ่งรู้หรือไง ลืมมันไป ข้าจะทำมันเอง ข้าจะไปขอความช่วยเหลือจากราชาเฒ่าแห่งเมืองปลาดาว และกินบาร์บีคิวของฉันในวันนั้น โอ้ ไม่ใช่ ผิดแล้ว มันยังมีอีก เราไปกันเลยไหม ข้าอยากจะฆ่ามันทิ้งสโตนนี้ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ก่อน แม้แต่การฆ่าเขาทิ้ง มันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอีสานกันด้วยนะครับ หากผมพูดผิดหรือว่าติดขัดตรงไหนหรือว่าอ่านเสียงแหบเสียงเบาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากแอดเป็นหวัดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แอดก็พยายาม save ตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ